วันนี้เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าผู้แข่งขันเก้าท่านเป็นใครกันบ้างเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับอภิพันธ์สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญคุณแจ๊คเป็นหัวแถวไปทางนู้นเลย
สวัสดีครับครับ
ครับ
หัวแถวต้องตายก่อนนะ
เฮ้ย
ยังเป็นลางยังเป็นลางคุณแจ๊คคุณพันธ์
เออ สวัสดีครับ
คุณคุณโน ชื่อทำไมไม่ติดตรงนี้ล่ะคนอื่นเขาติดตรงนี้กัน
ติดตรงนี้ กลัวมองไม่เห็นกลัวว่าพระจำไม่ได้ อันนี้
พี่เท่งนะฮะแล้วก็
เออ
นี่นะ
คุณคุณโบคุณจิ๊บ
ไอ้เนี่ยเขาไปแล้ว
จิ๊บค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม็กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุยเรื่องหนังอะไรอ่ะ
พี่แม็กนี่พี่แม็ก น้องใหม่
ทำไมอ่ะ
มารายการนี้ครั้งแรก
เฮ้ยผมเจอเขาหลายครั้งแล้วเขาเป็นเอกคนนี้
เขาพระเอกไงแต่เขาเขาเปิดซิงรายการนี้
อ่า
อ่า
มีอะไรก็ปรึกษารุ่นพี่แต่งตัวเหมือนกัน ทำไมล่ะครับคุณเคลลี่กับคุณนิวทำไมคุณต้องแต่งตัวเหมือนกันล่ะครับนี่
ฝาแฝดหรือเปล่า
มาครั้งที่สองมารายการครั้งที่สองแล้วใจตรงกันครับ
คุณ ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับทางด้านพี่เขานี่หน่อย
ค่ะ
ได้
นะครับ
เข้าโรงวันไหนอาทิตย์น้อยอ่ะ
คิดหน่อย
ยี่สิบห้ามกราครับ
ไม่เป็นเรื่องอีกอะไรก่อน
ยี่
มันชื่อไอ้น้อย
ไอ้น้อยทิดน้อย
เป็นคู่ คู่แข่งของไอ้มาก จีบนางนาค
อ๋อไอ้น้อยไก่มาก
อ่า
อ่า
จีบนางนาคด้วยกัน
เออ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 
หนังเรื่องทิดน้อยแต่รายได้ล่ะ
มาก
มาก
มากทิดน้อยรีบไปดูรีบไปดูเพราะว่าทิดน้อยสองห้าหกห้าเรื่องนี้ทำอะไรบ้างคุณนะคุณคุณเป็นทิดน้อยเองไหม
ทิดน้อย
อ๋อ
กำกับ
คุณคุณคือทิดน้อย
ทิดน้อย
โอ
กำกับเขีย้นบทโดยใครคะ
เออผมเองครับ
อ่าพระเอกคือใครคะ
อ่า
อะไรนะ
พระเอกคือใครคะ
<coughs>
เอาผมอีกแล้วเหรอ
พระเอกก็คือไอ้มากไง
อ๋อแล้วนางเอกคือใครคะ
ไอ้ไอ้มากใครไอ้มากไอ้มากใครเล่น
อนันดา
อ่า
อ๋อนาดาเอเวอร์ลิงแฮม
อ่า
เออ
นั่นแหละ
นางเอกคือ
นางเอก
น้องอ้ำพัชราภา
น้องของอ้ำอีกทีเหรอเป็นน้องของอ้ำชื่ออะไรแอม
อุ้ย
อ้ำอ๋ออ้ำเล่น
อ้ำ อ้ำเล่น
อ้ำเป็นนางเอกอ้ำอ้ำเป็นแม่นาคดิ
ใช่
ใช
ใช่
อ้ำเป็นนาคแม่นาคอ๋อโอเคแล้ว
่พี่อ้ำเล่นเป็นแม่นาค
อืม
ก็แล้วก็พี่อนันดาเป็น
ไอ้มาก
ไอ้มาก
ใช่
เราไอ้น้อยโอ้ไอ้น้อยบวชมาบวชแล้วก็ศึก
ไอ้น้อย ศึก ศึกแล้ว
ศึกแล้วเคยบวชไหมก่อนศึกบวชบวชก่อน
ทำไมไม่โทรคุยกันนะสองคน
เออนั่นแหละสิและอยากรู้ว่าที่เขาคุยกันสองคนเนี่ย
ไม่
อยากรู้อะ
เกี่ยวอะไรกันหนังไหมเออ
ไม่อยากรู้อยากรู้ว่า
ก็จะคุยกันเรื่องหนังมาคุยกันเรื่อง
ป๋า
ไม่แล้วแล้ว
บวชแล้วอะไร
อ๋อ
แล้วแล้วตอนที่กู ตอน
เดี๋ยว
ทิดน้อยอ่ะแม่นางตายยัง
ยัง
อ๋อ อ๋อ
ยังยัง
โอ้พี่อ้ำก็ไม่
แล้วจะจบจบเรื่องเลยนะ
ตายไหม
ตายไอ้มากรู้ว่านาคตาย
อ๋อ ไอ้น้อยอ่ะไอ้น้อยตายไหมนี่ไอ้น้อยตายไหม
ไม่ตาย
ไอ้น้อยไม่ตาย
แต่ไอ้น้อยไม่รู้ว่านาคตาย
ไอ้มากก็ไม่รู้
รู้
ไอ้มากไม่รู้ดิ
รู้ดิ ใคร
ทำไมไม่ไลน์คุยกัน
ใครใครใครกำกับกันแน่วะฮะ
สงสัยเออสงสัยอะป๋า
อ๋อมีเป็นผี
ไปดูยี่สิบห้ามกราคมนี้
แนวของหนังคือสนุกสนานเฮฮาว่างั้นเถอะคือแนวแนวแนวหนังผีนี่สนุกสนานเฮฮาอยู่แล้วแต่มีดราม่าไหม
ถูกต้อง มีดราม่าตอนท้าย
เออ
ดราม่าเสียดายตังค์หรือเปล่าหรือไง
โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้นะเริ่มต้นเล่นเกมแรกกันนะครับโผล่วัดใจเก้าคนจะถูกตัดออกไปสองอย่าเป็นหัวจะเป็นท้ายโผล่วัดใจเข้าไปอยู่ในกล่องนะฮะนะอย่าเป็นคนแรกอย่าเป็นคนสุดท้ายนะครับหัวท้ายตายก่อนไปกองใครกองมันเชิญ